อายุมันขวัญยืนก็ย้อนเสียงจมเสียงด่าย่องๆว่าติก็ได้ยินข่าวอะไรกันหนีอยู่ก็อย่าเอาไปอยู่นำก็ยังอยู่ว่าอยู่เออ
เออ เอออายุมันเยี่ยนน้ำมันนี่ละ เป็นแรงบันดาลใจ
เออ แรงบันดาลใจในเสียงจม เออ
เออสู้สู้
สู่จังได
ต้องแม่ รับค่อย
สู่จังไดเนาะขึ้นหลับอยู่เหมือนมือตื่นขึ้นมากันหลับโลด
ๆนั่นละแห้งสู้อะ
เนาะ
เห็นว่าสู้เวนาน
หยัง มาขอบคุณค่ะคือกัดติทั้งกูทั้งหลาน หลานก็ขอบคุณค่ะ
ไปโขกน้ำมูเขาเลย
ไหนไหนเมาไปโคกกะทิเมาคือเก่า
ว่า อยากว่าจะบานใหญ่ผม อยาก
ขนาดเขารักไปท้ายรูปอยู่เถียงนายังบ่รู้เรื่อง
อืม
เอ้ยลงโซเชียลผู้ใดสองคน
อายเขาว่าติ
เปิดดากเอาไว้ต้องเขียน
เขียน
เออ
ยิ้มไว้ใส่หูดากนะแกแก้มดาก
เออ
เฮ้ยบื้อ
เออต้องเขียนอยู่ป้ายิ้มไว้เปิดดาก
อย่างเงี้ย
บ่ได้กินดอก
คือรู้ว่า
เป็นบ่แกงบ่แกงบ่มีตู้เย็นนี่เน่าก่อนนี่แหละนะ
มันว่าคืออะไรยังไม่แน่แต่ดอก
บ่ได้กินดอกของเก่าเก่ามาใส่ตู้เย็นไว้มันเน่า
บ่ได้กินมันใส่ตู้เย็นไว้เด้อ
นี่เฮ็ดมาสั่นว่า
เนี่ยเขาไปเก็บเองดิเขาไปเก็บเองดิบ้างที่
เดี๋ยวเฮ็ดมา
เขาว่าเขาว่าไปเก็บเองผู้ใดฝากมา
เก็บเฮ็ดอย่าง จะเก็บเฮ็ดอย่าง
เขาว่าผู้ใดฝากมาให้
มาทำกันนี่แหละ
มันมีเหตุฝากมาให้พร้อมเด้ มีเหตุฝากมาให้เพิ่นมาแลกของพร้อมเด้
นี่ดิ
แม่นครับ
เออยังเอาเขา
ได้
เห็ดกับปอยน่ะย่างสองโลนั่นน่ะ
ไปกับบ้านหมูติเน่า
น้องประธานมาทอหมูลาบเขา
ไปทางไหนเนาะเราเฮียนไปยังขน เอาย่างไปหยัง
นี่หมอไทยแหม
ถ้าไปซื้อเหล้า โอ้ยโอ้ยมอไซค์ไปยังหยุด อีนดโอ้ยมอไซค์ไปยังหยุดมาขอน้ำได้แล้ว